ทุกคนก็คงมีประสบการณ์การเดินทางแบบต่างๆนะคะ โดยตัวเราเองก็เช่นกันนะคะ ที่หลายๆ ครั้งจะต้องปรับเปลี่ยนการเดินทางตามสถานการณ์ที่ได้เจอ วันนี้เราขึ้นรถไฟที่สถานีศรีสะเกษนะคะ ปลายทางคือสถานีรถไฟอุบลราชธานี ตอนมาถึงเราไปซื้อตั๋วนะคะ ขอขบวนรถที่จะมาถึงสถานีเร็วที่สุด เราได้เป็นขบวนรถด่วนหมายเลข 71 นะคะ เมื่อรถไฟเข้าเทียบชานชาลา เราเก็บกระเป๋าและสัมภาระที่มีนะคะ ขึ้นรถไฟเพื่อเริ่มออกเดินทางไปยังสถานีปลายทางของเรา เราเลือกที่นั่งติดริมหน้าต่างนะคะ เพราะว่าอยากจะดูวิวจะได้ไม่เหงาระหว่างเดินทาง เพราะว่าเป็นการเดินทางช่วงกลางคืนด้วย เหมือนจะนั่งเหงาๆนะคะ ก็ธรรมดาของคนเดินทางคนเดียว แต่ว่าเอาจริงๆ คนในขบวนก็ยังเยอะอยู่ เมื่อขบวนรถด่วนหมายเลข 71 เริ่มออกเดินทางจากสถานีศรีสะเกษมุ่งหน้าสู่ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ก็สร้างความตื่นเต้นให้คนที่นานๆจะได้ขึ้นรถไฟกลับบ้านทีได้เยอะพอสมควรนะคะ การเดินทางด้วยรถไฟตอนกลางคืน เราจะได้เข้าสู่โลกแห่งความเงียบ และก็ความเป็นส่วนตัว อันเป็นเอกลักษณ์ของการเดินทางโดยรถไฟอยู่แล้ว พอมองออกไปที่หน้าต่างของรถไฟ เราจะเห็นวิวที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ การเดินทางที่ท้องฟ้ามืดจัด แสงสว่างจากบ้านเรือนและรถที่สัญจรไปมา กลายเป็นสิ่งโดดเด่นท่ามกลางความมืดในตอนกลางคืน ในขณะที่รถไฟก็จะเติมเต็มด้วยเสียงของเกียร์และล้อที่หมุนเร็ว มีความเงียบสงบ แต่ก็มีเสียงสั่นสะเทือนที่เป็นตัวบอกว่าชีวิตก็กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ทั้งหมดนี้เป็นภาพที่ยากจะลืมได้ในการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เพราะว่าไม่เพียงแต่เป็นการเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปถึงอีกที่หนึ่ง แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาการอยู่กับตัวเอง แล้วก็สัมผัสกับความสงบในสถานการณ์ของบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่องในระหว่างการเดินทาง และในที่สุด แม้สถานีรถไฟอุบลราชธานีจะเป็นจุดหมายสุดท้ายของการเดินทางของเราในคืนนี้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เพียงแค่เป็นการเดินทาง แต่มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้และประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆ ถือได้ว่ามันเป็นการปิดท้ายที่สวยงามของการเดินทางกลับบ้านในวันนี้เลยนะคะ